เราฉีดเพื่อตัวเราเอง
ค่ะ
โอเคใช่บางโอกาสเราก็อยากจะฉีดเพื่อที่จะ เพื่อให้เกิดเป็นความประทับใจแรกเวลาที่แบบว่าเราเจอคน
อืมอืม
ใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแต่ชมว่าในทุกๆวันเราก็มีสิทธิ์ที่จะฉีดเพื่อตัวเรา
ค่ะ อืม แล้ววันที่พี่ชมไปคาเฟ่ล่ะคะ
ถ้าเป็นเฟ่นะมันจะมีความแบบ
อ่า
foodie foodie หน่อยก็น่าจะเป็น
ค่ะ
Wonderwall
อ่า
อย่างที่บอกมันจะมีกลิ่นของคาราเมลไหมมันจะมีความเช้าเช้าแบบอบขนมมาใหม่ๆร้อนๆแบืบว่ากลิ่นกาแฟแบบอะไรแบบ
อืม อ ม อ่า
feel ประมาณอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค
Lucky Clover ก็น่าจะต้องแบบอะไรที่แบบใกล้ชิดธรรมชาตินิดนึง
อืมอ่อน
มีแดดมีหญ้ามีอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะทะเลก็ได้เป็นแบบ
ค่ะ
open air เป็นเหมือนของเป็นกลิ่นของอากาศที่มันแบบเป็นอากาศดี
ค่ะ อ่าสีชมพูล่ะคะ
ส่วน
Hot favorite
ตอนตั้งชื่อเนี้ยก็คือนึกถึงแบบกลิ่นลูกกลิ่นเด็กๆใช
จริงๆมันมีความแบบแอบเหมือนกลิ่นผิวเด็กเนาะคะใช่อืม
่ ใช่ ค่ะพูดแล้วมันฟังดูคล้ายๆเนาะ
<laughs> กลิ่นของผิวเด็ก
เออกลิ่นผิวเด็กอะไรเงี้ยเกิดมาก็เป็นคนตัวหอมเลยแย่จังเลยทำไงดีอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
<laughs> อันนี้คือขายเต็มๆแล้วนะ
มันไม่ต้อง specific หรอกว่าเอ้ยเราจะฉีดเพื่อที่จะไปทำอันนั้นเพื่อจะไปทำอันนี้ชมว่าในทุกๆวันเราก็มีสิทธิ์ที่จะฉีดเพื่อตัวเรา
ค่ะ อืม อืม